เป็นเรื่องที่ซับซ้อนวุ่นวายมาก ก็คืออินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีขนาด
7 7 8ย่ำอยู่กับที่ก่อนเพื่อเราจะเปลี่ยนไปด้านขวานะคะ ยืนอยู่ที่เลข2นะ ไป ขวาไป 1 2 3
เอาเว้น
จำได้ไหม เขายังเด็กนะ จำ
โอ้
เอ้ยความจำก็ดี ต้องหุงข้าวที่ดีก็ล้างชามให้นะ
ใครอายุเยอะกว่าใครเนี่ยสองคนเนี้ย อ๋อ
เท่าไหร่ 85ป้าแหวง 85ป้าแหวงเนี่ยรุ่นป้าแลม ป้าแลมก็ตาย ยายเพี้ยนกันหนาว ยายเพี้ยน95 90 กว่า
รู้จักยายเพี้ยนไหมคะ รู้จักยายเพี้ยนไหมคะ อ๋อ ป้านีคะรู้สึกยังไงบ้างกับการได้มาโรงเรียนผู้สูงอายุ
ป้าเพิ่งมาปีนี้ปีแรก เพราะว่ามีคนชวนป้าจุกชวนนี่ป้าก็อยู่บ้านเหงาเหงาก็สนุกดีนะ แบบดีอ่ะที่ ได้มา
ชอบอะไรที่สุดในการมาโรงเรียนผู้สูงอายุคะ
ชอบเจอผู้คนเยอะๆแล้วก็ได้สนุกสนานแต่ไอ้พวกการฝีมืออะไรอ่ะป้า ไม่ถนัด
แล้วจริงๆเราถนัดเรื่องอะไร
ทุกก็คือสรุปก็คือไม่ถนัดอะไรเลยแต่ร่วมได้ทุกอย่าง
แล้วพอมาแล้วได้เรียน20 ครั้งแล้วรู้สึกยังไงบ้างแบบแตกต่างจากที่เราคิดไว้ไหม
แตกต่างสิป้านึกว่าแบบแหมมันมาแล้วก็ต้องสอนแบบ คนแก่ๆอ่ะคือเราก็แก่แล้วเราก็รู้ มาเยอะแล้วนะจะมาย้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็มัน
เดิมที่เราตั้งใจเราคิดเห็นภาพว่าเอ้ยมันต้องเป็นบรรยายแต่ว่าครั้งนี้เขาทำอะไรเราถึงรู้สึกว่ามันไม่น่าเบื่อ
ก็มีทั้งสันทนาการออกกำลังกายแล้วก็ร้องรำทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เต้นอะไรนั่งสมาธิบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบนะ
Do you ever feel you don't get out what you're putting in? All your hopes and efforts are all in vain. Who will pick you up when you've lost everything? Does it all become for granted with a wedding ring? Oh, there must be more. There must be another way. There must be conscience. Different things in different ways. There must be love.
There must be a reason, and a little bit of faith has got to come my way.